เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2554 เวลา 9 นาฬิกาที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุรงค์ยศเสนาได้นำตัวแทนชาวบ้านกว่า 1,000 คนใน 18 อำเภอ ร่วมกันชุมนุมประท้วงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์หลังจากที่พบว่ามีเครือข่ายเคลื่อนไหวกลุ่มเครือข่ายการก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กซึ่งมีกลุ่มสสในพื้นที่ได้นำเสนอโดยอ้างความต้องการของชาวบ้านซึ่งเป็นเท็จไม่เป็นความจริงนายสุรงค์ยศเสนาแกนนำกล่าวว่าการเสนอขอโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีการเข้าสำรวจพื้นที่หลายอำเภอไม่ว่าจะเป็นในเขตอำเภอเมืองอำเภอยางตลาดและอำเภอห้วยเม็กที่อ้างถึงความต้องการผ่านสสในพื้นที่ส่งต่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจนมีกระแสการอ้างประชาพิจารณ์ที่กำลังมีการเคลื่อนไหวทำการขุดเจาะสำรวจการต่อต้านที่เกิดขึ้นชาวบ้านเชื่อว่าหากมีการก่อสร้างขึ้นจริงทั้งที่ไม่มีการทำประชาพิจารณ์อย่างกว้างขวางโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จะทำให้เกิดผลกระทบระยะยาวโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ผมคิดว่า เดี๋ยวนี้ประชาชนเกิดความคิดเป็นฝักฝ่าย ในขณะที่ชาติต้องการความปรองดอง เดี๋ยวนี้ฝ่ายที่ได้ประโยชน์จากท่านสส จากกฟผ.ก็เห็นดีเห็นงามด้วย อีกฝ่ายหนึ่งกลัวตาย คิดถึงบ้านคิดถึงเมือง คิดถึงลูกคิดถึงหลาน เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกครับผมเชื่อว่าเมื่อรัฐบาลได้ทบทวนมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ผมไม่อยากการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนของผมต้องมาทะเลาะกัน ระหว่างฝ่ายเห็นด้วยกับฝ่ายไม่เห็นด้วย วันนี้ผมถึงได้ขอร้องพี่น้องที่ไม่เห็นด้วย ผมไม่ให้มามาก นอกจากอีกฝ่ายหนึ่ง เดินเข้ามาผมมาในฐานะผมเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ นามสกุลนี้ชื่อผมนี้ผมอยู่ที่นี่ตลอด
สำหรับการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีการเคลื่อนไหวคัดค้านเกิดขึ้นพร้อมกัน2อำเภอคือที่อำเภอยางตลาดและอำเภอห้วยเม็กซึ่งประชาชนที่ร่วมกันคัดค้านยังเตรียมที่จะเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมาเมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายวิโรจน์ จิวรังสรรค์ผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เข้ารับหนังสือยื่นแถลงการจากตัวแทนเครือข่ายพลเมืองประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยกลุ่มสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์และกล่าวว่าจะนำแถลงการดังกล่าวส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบต่อไปและได้กล่าวแจ้งต่อกลุ่มผู้ชุมนุมว่าการผลิตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีประโยชน์ก็จริงแต่ทุกสิ่งจะทำต้องผ่านกระบวนการประชาพิจารณ์เพื่อสำรวจความต้องการของประชาชนเป็นสำคัญที่สุด
ผมเรียนให้ท่านทราบว่า ผมได้รับเรื่องเป็นทางการที่เป็นหนังสือจากท่านวันนี้เป็นฉบับแรกนะฉบับแรก แต่ผมได้รับสับฟังมาโดยตลอดผมไม่เคยได้รับหนังสือแม้แต่ฉบับเดียวจากผู้ที่ต้องการเข้ามาสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ภายใน จังหวัดกาฬสินธุ์ถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้ว่าการจังหวัด ไม่เคยมีใครเอาหนังสือเรื่องนี้โครงการนี้มาเสนอผมให้ผมทราบแม้แต่ฉบับเดียว เพราะฉะนั้นหนังสือของท่านเนี่ยเป็นฉบับแรกที่เป็นทางการ นะขอเรียนท่านเลยไม่มีนะแต่ในประเด็นสุดท้ายใครก็ตามที่จะนำโครงการนี้เข้ามา ผมว่าอายุขัยของเขาเนี่ยคงไม่ทันได้เก็บหรอก แต่ คนที่ได้รับผลตรงนี้ก็คือลูกหลานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ได้เผยแพร่ความรู้สึกความต้องการของชาวกาฬสินธุ์เนี่ยให้ทุกฝ่ายได้รับทราบก็คงจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆมีการทบทวนด้วยสติยั้งคิดมีเหตุผลต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนั้นคือ
นายสุรงยศเสนาแกนนำกล่าวว่าชาวบ้านพบมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งลงสำรวจพื้นที่ขุดเจาะและให้เงินชาวบ้านคนละ200 บาทและผ้าห่ม1ผืนแต่ชาวบ้านกังวลจึงได้เข้ามาแจ้งกลุ่มเครือข่ายเพื่อให้ตรวจสอบโดยสาระของแถลงการฉบับที่1เรื่องคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีใจความสำคัญว่าจากการดำเนินงานมวลชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายจะก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นพี่น้องประชาชนในจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงได้ตื่นตระหนกและกลัวว่าโรงไฟฟ้ามหาภัยนิวเคลียร์แห่งแรกของประเทศไทยจะเกิดขึ้นจะกลายเป็นเมรุเผาศพขนาดใหญ่ในประเทศทั้งนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นมีประโยชน์มหาศาลก็จริงแต่ก็มีโทษโดยเฉพาะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่รับผิดชอบโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทั้งนี้ในแถลงการยังมีเนื้อหาว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่ยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะดูแลรักษาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะภายในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเองก็มีการทุจริตคอร์รัปชันทุกกลุ่มทุจริตตั้งแต่ขั้นตอนจัดซื้อที่ดินก่อสร้างโรงไฟฟ้าต่อมาก็มีการทุจริตโครงการก่อสร้างทำให้โรงไฟฟ้ามีคุณภาพต่ำตัวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ก่อสร้างผิดสเปคหรือว่าผิดรูปแบบก็เพราะมีการคอร์รัปชันคนรับทำนะครับคือประชาชนก็จะรับกรรมในส่วนของหากเกิดปัญหากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดขึ้น นี่ก็เป็นในส่วนของการออกมาชุมนุมของประชาชนที่18อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็ออกมาบอกแล้วว่าเมื่อเกิดปัญหาถึงแม้ว่าประเทศไทยทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะไม่มีสึนามิเกิดขึ้นก็ตามแต่ก็เกรงว่าอาจจะมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นหากมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดขึ้นในประเทศไทยที่สำคัญหากไม่มีการป้องกันที่ได้มาตรฐานก็ต้องติดตามกันต่อไปกับการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราเปลี่ยนมาดูเรื่อง